มีใครรู้สึกแบบน้องมดบ้างคะว่าปีนี้ร้อนกว่าปกติเยอะเลยร้อนแบบรู้สึกว่าเหนียวตัวตลอดเวลาแทบไม่อยากออกแดดออกกลางแจ้งเลยนะคะ
เลย
แต่น้องไก่ก็อดอาหารไม่ได้วันนี้น้องมดก็เลยมาตักแหนแดงแล้วก็มีมะละกอสุกน้องมดก็ทำกันสอยลงมาเลยนะอากาศร้อนๆแบบนี้น้องไก่ได้กินมะละกอกับแหนแดงนะคะ
ได้ นะคะ
ต้องชื่นใจแน่ๆเลยน้องมดก็รีบสับมะละกอนะคะ
น้อง
แล้วก็ทำกันคลุกเคล้ากับหัวอาหารอากาศจะร้อนแค่ไหนนะคะ
อัน
น้องไก่ของน้องมดก็อดไม่ได้แดดร้อนมากค่ะขนาดน้องมดแค่ตักแหนแดงแล้วก็คลุกเคล้าหัวอาหารนะคะ
ค่ะ
ก็เหงื่อออกเต็มตัวเลยกลิ่นตัวน้องมดหอมเย็นสดชื่นมากๆค่ะ
แต่
ก่อนจะออกมาให้อาหารน้องไก่หลังอาบน้ำเสร็จนะคะ
ค่ะ
น้องมดก็ทาแป้งเย็นทเวลพลัสคอทารักแร้ทาตัวได้หมดเลยนะคะหอมนาน
ทา หอม
12 ชั่วโมงเย็นสดชื่นสบายตัวช่วงนี้ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ช่วง
ไม่งั้นร้อนตายแน่ๆ ใครต้องออกแดดแล้วก็ทำงานแบบน้องมดนะคะ ต้องมีติดบ้านไว้เลยนะคะ น้องมดก็ได้มาจากโลตัสเลยค่ะ เย็นสดชื่นสบายผิวหอมนาน
ค่ะ
12 ชั่วโมงลดกลิ่นกายมั่นใจตลอดทั้งวันเลยค่ะและอากาศร้อนๆแบบนี้น้องไก่ก็กินอาหารกันเก่งมากๆ
ค่ะ
ได้กินทั้งแหนแดงได้กินทั้งมะละกอสีเหมือนข้าวผัดเลยค่ะ หลังให้อาหารน้องไก่เสร็จนะคะ
ค่ะ
ได้เวลามาเก็บไข่น้องไก่กันแล้วว้าวน้องไก่บางตัวก็กำลังไข่สดๆร้อนๆอยู่เลยนะคะน้องมดก็เก็บหมดเลยค่ะ
ว้าว นะ
สดจริง ๆ บางฟองก็กำลังอุ่นๆเลย
และนี่นะคะน้องไก่เข้าไปไข่เกือบทุกรังเลยค่ะ
สดๆ ใหม่ๆ เก็บมาได้เต็มสองตะกร้าเลยน้องมดมานั่งเก็บไข่แป๊บเดียวนะคะ
น้อง
เหงื่อออกเต็มหน้าเลยค่ะทำงานกลางแจ้งอากาศร้อนแค่ไหนก็ยังสดชื่นแถมไม่เหนียวตัวเลยค่ะ